เราจะมาเปิดแพ็คนี่นะครับ Limited Centurion นะครับ แพ็คมาใหม่เลยครับไฮไลท์นะครับ แพ็คดีนะครับใครเขาก็เปิดกันได้ตัวดีๆนะครับ ใช้เพชรจะ2,000 เพชรเองนะครับ เปิดได้ 5 ครั้งกันเลยนะครับ ไปเลยครับ อย่าไปรอช้าครับ ทีแรกเลยครับ มาดูครับว่าเราจะเกลือเหมือนคนอื่น หรือว่าจะดวงดีเหมือนคนอื่นนะครับ ไปครับ ทีแรกครับ2,000เพชรเฮ้ย วางมาเลย Centurion บราซิล CM ใครอะนิวคาสเซิลเฮ้ย โอ้โหโจลินตัน 93 มาเลยครับ มาครับตัว 9 ล้านครับ ดอกแรกมาแล้วครับ ทีที่ 2 ครับ 97 ต้องมาบ้างเลยครับ ทีที่ 2 ขอแสงทีนึงครับ ปุ๊บไปเลยครับ มาครับ มาดูครับวางอีกไหมอุ้ย วางอีกแล้ววางมันทุกดอกครับเฮ้ยอังกฤษ RB คริสตัลพาเลซใครครับ โอ้โห90ครับหวาดครับ มาครับ ต่อเนื่องครับอีก2ทีครับได้อีก2ทีครับมาครับไปครับทีนี้ครับไม่รอช้าปั๊บปั๊บจุ๊บ เฮ้ยวางยังครับEA นี่ใจดีจริงๆครับอาเจน CB เฮ้ย โอ้โหนี่ไม่น่าจะดีครับโอ้นี่ครับพี่ชายหรือน้องชายแม็กอลิสเตอร์ครับ มาครับทีสุดท้ายครับทีนี้ขอแสงครับ3ทีครับ 1ขอ3ครับแต่ลอง2ครับมาดูครับจะมี95 96 97บ้างไหมครับมาดูครับฝรั่งเศสเฮ้ยอิตาลี RW ใครอ่ะโอ้โหไอ้นี่ชื่ออะไรนะแคทเดว่าโอ้โห5 ล้านนะครับ4ทีนะครับอีกทีสุดท้ายครับมาดูนะครับแพ็ค Centurion นะครับ90ถึง97นะครับมาครับ97จะออกไหมครับไปครับทีเดียวพอครับกดไปตรง EA นะครับใจดีหรือเปล่าครับมาครับทีสุดท้ายครับ วอล์กทุกรอบครับเฮ้ยญี่ปุ่น HT โอ้โหไอ้นั่นชื่ออะไรนะ โอกาซากิโอเคครับเปิด5ทีครับมีดีสุด93นะครับลองไปเปิดกันได้นะครับทุกคนขอบคุณครับ นี่ครับตัว2 ล้านครับ